มีปัญญาหากินเองเด้อ เออ มันก็บอกมีปัญญาหาเงินดีค่าปูดีดินขายเอาเองเลย ผมมีปัญญาหรอกมีคนตายอดตายหรอก ผมไม่อดตายหรอกว่ะ
วันนี้เลาะเด้อพี่น้องเลาะห้วยเลาะ หนองเด้อวันนี้พี่น้องเอ้ย เลาะห้วยหาปลา หาปลาไปกี่พี่น้องเอ้ยจะได้บ่ ปลาทั้งหอย พี่น้อง โอ้ปลาปลาพี่น้องในปลาละเด้อมัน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  มัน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  โอ้หนึ่งตัวโชว์เนี่ยโชว์เนี่ย โอ้เยี่ยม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  มีปูมีหอยพร้อมพี่น้องเอ้ยได้ปูได้หอย ย่างก่อนพี่น้อง ปิ้งปลานิลพี่น้องเอ้ยมีปลานิลปลาดุกพี่น้อง ปลานิลปลาดุก ตัวเล็กตัวน้อยมีพี่น้อง หอยเหย โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะเข้ามารับชมก็ขอ ให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องพรอันใดประเสริฐก็ขอให้ไปหาพี่น้องทุกคนเด้อ ลำลำเรื่อกันทุกคน วันนี้พี่อ้วนก็ได้อาหารแบบบ้านๆพี่น้องปิ้งอย่างเดียวพี่น้อง ปิ้งหอยย่างหอย หอยตัวใหญ่พี่น้อง หอยเชอรี่ ปิ้งปู ได้ปูมาสองตัวพี่น้องปลานิล ปลานิลหวานมาพี่น้องผักกาด
ได้
ซีฟู้ด
ได้ได้ได้ตัวนี้มานำตัวหนึ่ง
โอ้ โอ้ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกหน้า
โอ้
ปลาดุกหน้าบ้านเฮา
ไว้ก่อน <laughs> ลองก่อนลองก่อนพี่น้องลองลองอัน หอยเชอรี่ก่อนตะคำเออ ปาดออกมาหมดเลยพี่น้อง เอาขี่ออกกัน ขี่ออกกันพี่น้องเออ คักคักคักขนาดพี่น้องหอยหอยหอย บักใหญ่เลยพี่น้องซีฟู้ด จุ่มลงไปไหนละแกะข้าวมานี่นะ อืม อืม พี่น้อง โอ้ โอ้พี่น้อง ปลาร้อนๆเลยพี่น้อง ย่างพี่น้องย่าง ปลา อื ม ย่างปลา ย่างปลาย่างปลาโอ้หักแก่ข้าวตั้งหน่อยกันพี่น้อง มา มากินน้ำพี่อ้วนแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง แบบ บ้านๆพี่น้อง อืม มามามาพี่น้องมา เอ้ยเนื้อปลาเนื้อปลา มือปลาหนอง พี่น้อง ใส่กระซีฟู้ดพี่น้องเออ แซ่บๆ ชอบพี่น้อง ย่างร้อนเนี่ย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ปาด เนื้อหวานๆเลยพี่น้องเนื้อปลา เนื้อปลานิล ปลานิลตัวบ่ใหญ่แบบพี่น้อง เออ แซ่บๆเลยพี่น้อง อืม ปลาหมอพี่น้อง ปลาหมอย่าง เอ้ยปลาหมอพี่น้อง จิ้มแก้ว โอ้ โอ้พี่น้องเลย ดำๆเลยพี่น้อง เออ เนื้อปลาหมอพี่น้อง อืม เอาทั้งหนังเลยพี่น้องดำๆกินได้หมดแหละพี่น้อง เดี๋ยวซีฟู้ด อืม โอ้หอยเชอรี่เต็มดีพี่น้อง เนื้อเต็มเปี้ยเลย อืม เนื้อปลาหมอ เนื้อแซ่บๆเลยปลาหมอ พี่น้อง ถึงจะเนื้อน้อยแต่ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ โอ้แก้วซีฟู้ดแซ่บดี พี่น้อง ปลา นี่
ไม่มีตังค์ผม
อืม
เอาเงินยาง
วันนี้หน่อยพี่น้อง
แม่ให้มือละยี่สิบ
วันนี้หน่อย
ยี่สิบ ยี่สิบ
อืมพี่น้องพี่น้องก็อยากอยากน้ำพี่น้องเอ้ย นั่งรออยู่พี่น้องนั่งรออยู่ถ่ายจะข้าวกันเดี๋ยวจะเรียกพี่น้องมากินน้ำพี่น้องเอ้ย อืมแซ่บๆเลยพี่น้อง อืม มาทงมา มามามากินกัน มาเข่าขังเลย อืมเลยเลยคนละคำสองคำ ปลาดุกพี่น้อง เดี๋ยวเอาคนเฒ่ามากินน้ำพี่น้อง คนเฒ่ากินข้าว เออ โอ้ปลาดุกนาพี่น้อง แซ่บๆเลย อืม หมอกำลังย่างเต็มเม็ดปิ้งเลยพี่น้องเอ้ย หลายคนพี่น้องมองไป มาพี่น้องมา ปูพี่น้องปู ย่างปู อืมปูไหม ปู อือ ปิ้งปูพี่น้อง ปิ้งปู อือพี่น้องเอ้ย กบด้วย พี่น้องเอ้ย อืม มามามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา
เป็นยัง ยัง
มาทำอะไร
มาขัง
มา
ปูกินปลากินหอย
ปูกินปลากินหอยพี่น้องมามามา
ปิดกล้องยัง
บ่เดี๋ยว
กิโลกิโลกิโล
เขาจักหน่อยดิ
กินเลย
เขากล้องจักหน่อยดูเป็นจะได้ล่ะ
ต้องกับพาไป
แซ่บบอกละ
มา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 
แซ่บบอกละ
วาย
โอ้ยไอ้กินน้ำไม่ได้เลย
มันสุดๆแหละมันสุดๆแหละมาเลยมาเลยมาเลย
นี่ในสารปลาเผาอ่ะเห็นบ่ปลาปลาเผา
เออ เออเอาเอา เอาโอ้
ไอ้นี่ เดี๋ยวซิมเบอร์ก่อน
พี่น้อง
เดี๋ยวให้กูเอาเนี่ย ปลาคือแซ่บแต่พี่วัด
เอ้ยปลานิดหน่อยพี่น้องย่างกรอบ
ปลาไงเลย เยี่ยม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 
ๆย่างกรอบๆพี่น้อง
ปลาปลาเผา
ปลาเผาเออดู พี่น้องเลย มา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 โอ้ร้อนเลย ร้อนเลย
แซ่บเลยเนาะแซ่บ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 
เออ
มาตากล้องมามาซิมเบิ้ง
เอ
ปลา
อเอ
วันแหได้
อร้อนเลย
มาเด้ออาจารย์มากินปูกินปลาเขา
พี่น้อง โอ้ มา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 เอามาครับ อาชีพมาอาชีพมา เอาตั้งกลางดีกว่าถึงจะเห็นกัน อืม
ไหนเราหอยหอยหอย เออ
อืมเอา
อีได้พี่น้องหอย
อืม
กินหอยแรงดี อืม
โอ้
เขาบอกว่ากินหอยแรงดีลองดูคำนี้แรงดีไหมเนี่ย
อืมบักหอยไหม อืมบักหอยไหม มันตอนแซ่บแซ่บ
กินหอยแรงดี แม่นบ่จานทง
แม่น
อืม
ว้า
เอาจิ้มนะตากล้องจิ้มนะ เออ อ๋ออืมอืมคำสองคำ อืมอ๋อ
ไปแล้วอาหารอีสานบ้านนอกบ้านนาห้องสิแล้วเนาะ
อืม อืม
ก็แซ่บนั่นละ
หอยพี่น้อง แน่นเปี้ย
กินเหลือเอ้ย
ร้อนจุกๆอืม
เขากิน
โอ้ยร้อนพี่น้องโอ้โห
กินบ่ปู
อืมดู
เขาก็จะเฮ้ยถ้าเขากิน
อืม
เนื้อมันหวาน
อืมเอา
เนื้อมันหวานยำกรุบกรุบกรุบดีแท้โอ้ยแซ่บครับว่ะ
เอา อืม เอา เอา
เสียดายอันขาดอันแก้ข้าววะ
ว้าย เผ็ดพี่น้องแซ่บขอแซ่บ
<laughs> ถ้ามีแก้ข้าวอีกสักขวดใหญ่นี่โอ้ยเบิดถาด
โอ้ย กินหลายคนเดี๋ยวลาพี่อ้วนลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเก็บอย่าจนเด้อพี่น้องลำลำเรือกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ
มีขวดใหญ่เบิดถาด
พี่อ้วนกินก่อนสวัสดีครับ
มีขวดใหญ่เบิดถาด